สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีปืนกึ่งอัตโนมัติยี่ห้อ Smith and Wesson กระบอกนี้มาพูดคุยแล้วก็รีวิวกันนะครับจับถือปืนตรวจสอบความปลอดภัยปลดแมกกาซีนดึงสไลด์ ตรวจเช็คให้ดีนะครับว่าปืนกระบอกนี้ปลอดภัยค้างสไลด์ไว้ นะครับ จำเป็นทุกครั้งในการจับถืออาวุธปืนละเลยไม่ได้เรื่องของความปลอดภัยนะดูให้ดีนะครับลดสไลด์ลง นะเป็นปืนยี่ห้อ Smith and Wesson รุ่น เอ็ม แอนด์ พี ไนน์ Military and Police นะครับกระสุนขนาด เก้ามิลลิเมตร เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ซึ่งปืนกระบอกนี้ผมเคยทำนะครับของพี่แบทเอาไว้แต่ว่าคนละรุ่นนะครับกับปืนกระบอกนี้นะโครงปืนเนี่ยทำมาจากโพลิเมอร์นะครับด้านบนสไลด์เนี่ยทำมาจากสแตนเลสสตีลแข็งแรงทนทานนะครับด้านหลังของสไลด์ก็จะมีตัว serration เป็นลายคลื่น ด้านบนของตัวรังเพลิงนะครับก็จะเจาะช่องเอาไว้สำหรับให้มองว่ามีกระสุนเนี่ยบรรจุในรังเพลิงหรือไม่ศูนย์แบบ T-dot นะครับสีขาวสามจุดเรียง นะเป็นแบบตายตัวนะครับต้องใช้การปรับคอซ้ายขวาเอา ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับจะมีปุ่ม safe มาให้ผลักขึ้นเข้า safe ผลักลงก็ปลด safe มีทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับคนถนัดซ้ายก็ใช้ดีนะปืนรุ่นนี้นะครับต่อไปนะครับมาดูที่เรื่องของน้ำหนักไกปืนถือว่าเป็นจุดเด่นของปืนรุ่น สองจุดศูนย์ นะครับกระบอกนี้มากๆนะ น้ำหนักไกค่อนข้างเบานะครับลองวัดดูครั้งที่หนึ่ง อยู่ที่สองปอนด์นะครับ สิบสี่จุดสาม ออนซ์ นะต่อไปนะครับครั้งที่สอง จะวัดได้เท่าไหร่ สามปอนด์ ศูนย์จุดหนึ่ง ออนซ์ นะครั้งที่สองนะครับครั้งที่สาม สองปอนด์ สิบห้าจุดหก ออนซ์ ครั้งที่สี่ นะลองดู สองปอนด์ สิบสามจุดหนึ่ง ออนซ์นะครับอีกสักครั้งหนึ่งนะครับครั้งที่ห้า สามปอนด์ ศูนย์จุดแปด ออนซ์นะครับมาดูที่ ข้อมูลนะครับสูงสุดสามต่ำสุดสองนะครับโดยประมาณค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สองปอนด์ สิบห้าจุดสอง ออนซ์นะครับ ตีกลมๆเนี่ยก็ประมาณสักสามปอนด์นะครับปืนกระบอกนี้นะจังหวะเดินไกลนะครับออกแรงนิดเดียวนะครับลั่นกระแดบไป reset นะคืนไกลมานิดเดียวนะครับแล้วก็ลั่นออกไป ในส่วนของแมกกาซีนเนี่ยจุได้ถึงสิบเจ็ดนัดนะสองแม็กก็สามสิบสี่นัดนะครับถือว่าเป็นเก้ามมที่ลูกดกมากๆปุ่มปลดแม็กนะครับอยู่ด้านข้างนะกดง่ายนะครับกดก็พรวดออกมาเลย มวลของตัวปืนนะครับอยู่ที่โดยประมาณเนี่ยอ่าดูนะครับประมาณแปดร้อยกรัมนะถ้าเผื่อว่าบรรจุลูกเข้าไปก็จะเพิ่มขึ้นไปนะตามจำนวนของกระสุนที่บรรจุนะครับ ด้วยความยาวลำกล้องสี่นิ้วกระบอกนี้ก็ถือว่าเป็นตัวปืนพกที่น้ำหนักเนี่ยไม่ได้หนักมากนะครับที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเรานำตัวปืนเนี่ยไปทดสอบดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ต่อไปนะครับทดสอบตัวปืน Smith and Wesson เอ็ม แอนด์ พี ไนน์ นะ สองจุดศูนย์ นะครับกระบอกนี้ไกลเนี่ยชั่งได้เพียงแค่สามปอนด์เองนะครับดีมากๆยิงกับเป้าระยะประมาณสักสิบหลานะครับลองดู ใช้ลูก แอล อาร์ เอ็น นะครับดีเราโน้ตหนึ่งร้อยสามสิบห้าเกรน นะครับตัวนี้ อ่ามา ยิงที่ เป้าสติกเกอร์นะครับ ไป ห้านัด ยิงจบ ปลดแมกกาซีนเคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยค้างสไลด์ เราไปดูนะครับกลุ่มกระสุนชุดแรกกัน ชุดที่หนึ่งนะครับห้านัด นะผมยิงจะกินต่ำลงมานิดนึง นะครับตัวนี้คือชุดที่หนึ่งของผมนะ นี่ ครับ เอ็ม แอนด์ พี ไนน์ นะครับเดี๋ยวขอซ้ำนะครับอีกสักชุดหนึ่งนะครับตรงสติกเกอร์ตัวนี้ นะสักชุดหนึ่ง ต่อไปนะครับชุดที่สอง นะกับตัว Smith and Wesson นะครับ เอ็ม แอนด์ พี ไนน์ นะครับระยะเดิมประมาณสักสิบหลา เป้าสติกเกอร์นะครับ มา พร้อมนะครับ เล็งจี้ไปเลย ยิงจบ ปลดแมกกาซีนเคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยค้างสไลด์ อ่ะไปดูนะครับชุดที่สองกัน ชุดที่สองนะครับอันนี้ เล็งเผื่ออันนี้มันตกลงมาล่างผมก็เลยเล็งเผื่อนะครับขึ้นไปข้างบนนะอันนี้คือห้านัดนะครับนี่ ถือว่าดีทีเดียวนะครับกลุ่มกระสุนนะ ครับผมก็ทดสอบจบลงไปนะครับกับตัวปืนนะเมื่อสักครู่นี้ผมยิงนะครับ เจ้ากระบอกนี้ก็คือตัว Smith Wesson เอ็ม เอ็ม พี ไนน์ นะ สองจุดศูนย์ นะครับนี่ ก็วันนี้ทดสอบกันเนี่ยหลายกระบอกมากๆนะครับ เริ่มจากของคุณสัญญานะครับ อันนี้คือปืนอะไรนะฮะ
อ่า Sig Sauer หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง Scorpion ครับผมจุดสี่ห้าครับ
Scorpion นะครับ กลุ่มแน่นมากๆนะครับยิงเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ครับผม ครับ
อ่าต่อไปนะครับ ตัวนี้คือ
อ่า
Sig Sauer
อีกกระบอกหนึ่ง P อ่าสองสองศูนย์ครับ
สองสองศูนย์ Elite นะครับ
ครับใช่ครับผม
ก็ถือว่า
โอเคเลย
อ่าโอเค
ใช่ครับ
นะครับคูโมนะครับคูโมก็ยิงเมื่อสักครู่นี้ทดสอบแล้ว
ครับผม ทดสอบแล้ว
นะครับ
ผมดีมาก
กลุ่มดีมากๆนะครับ
ครับผม
แล้วก็อันนี้ก็คือที่จบลงไปนะครับสามกระบอกนะครับ ทั้งสามกระบอกนี้เป็นของท่านนี้เลยนะครับ
นี้เลยนะครับ
ของคุณสัญญา
ครับผม
นะครับ ชอบในสไตล์ของตัว Sig Sauer
Sig Sauer ครับ
นะเป็นทุนเดิม
ครับผม
บอกว่าจะเก็บให้ให้เรียบเลย ทางจุดสองสองเก้ามมจุดสี่ห้า
อืมฮึ
นะครับอ่าทำไมถึงเลือกตัว Scorpion มาครับ ตัวนี้
อ่าตัวนี้ผมจับเทียบกับอ่าหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งของรุ่นอื่น ไม่ว่าจะเป็นของ Kimber ของ Gold Cup
ครับผม
แต่พอมาจับตัวนี้แล้ว feel มันมันไม่เหมือนกัน แล้วตัวนี้มันรู้สึกว่าเหมือนจะจะจะกระชับมือและเข้ากับตัวของผมมากกว่า
ไม่เหมือนกัน ครับ
ผมเลยเลือกตัวนี้แล้วก็ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อได้ไปทดสอบของรุ่นพี่มาแล้ว แล้วรู้สึกว่ามันเข้ามือดี
อ๋อ คือชอบเลย
ใช่ครับผม
แล้วก็ได้ข่าวว่าหายากด้วย
ใช่ครับหายากเลยครับ
นะครับตัวนี้ ตัวคะแนนนะครับ ขอกระซิบบอกเพื่อนสมาชิกนิดหนึ่งว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ
อยู่ที่ราคาเอออยู่ที่ เก้าสิบห้า คะแนนครับผม
เก้าสิบห้า คะแนน
อืม
เก้าสิบห้า เค นะครับ
เก้าสิบห้า เค
อืม
อ่า ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ
ใช่ครับ
นะที่ครูโมถืออยู่
ก็คือ ไม่เคยไม่เคยยิงเลยนะฮะกับอ่าตัวซิก
ยังไม่เคยยิง
ตัวนี้สองสองศูนย์เนี่ยนะครับผมอันนี้คือครั้งแรกเหมือนกันได้ทดสอบครั้งแรกก็ถือว่าโอเคเลยด้วยน้ำหนักกับไกเขาที่
สองศูนย์ Elite
smooth นะครับกับจุดสี่ห้าอย่างเงี้ยครับผม
ครับ ครับ
แรง recoil ไม่เท่าไหร่
ไม่เยอะมาก
นะฮะผู้หญิงก็ยิงได้ในความรู้สึกผมนะอ่าลองยิงครั้งแรกก็ได้อยู่นะครับ
อืม ถือว่านุ่มนวลตะกี้ผมแอบเห็นแล้ว
นุ่มนวลนะครับด้วยกลุ่มกระสุนโอเคเลยครับกลุ่มดี
อ่า
อ่าฮะ
ครับผม ถือว่าดีมากๆ
ลองลองดูอ่าฮะในใจละอ่าฮะซิก
ครับผม
<laughs> ครับผมในใจละ
คะแนนก็
คะแนนก็
เท่ากันกับ
เท่ากันกับกระบอกนี้เนาะโอเคครับอ่า
อ่าก็คือเก้าสิบห้า คะแนนเหมือนกันนะครับ
เก้าสิบห้าคะแนนเหมือนกันนะครับ
อ่าโดยประมาณนะครับ โอเค ก็ถือว่าวันนี้นะครับ เราสามคนก็ทดสอบนะครับกันไป
ครับ
นะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ เพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ติดตามรับชมกันนะครับผม วันนี้เราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ครับ